อดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่แจ้งหมู่ 157 ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา-3 หน่วยงานรัฐละเลยหน้าที่รื้อถอนโพงพางนัดสื่อแถลงด่วนพรุ่งนี้ เมื่อวันที่ 30 พฤษภาคมที่สภ.เมืองสงขลา นายสมโภช โชติชูช่วงอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เป็นตัวแทนชาวจังหวัดสงขลาเข้าแจ้งความ 4 หน่วยงานหมู่ 157 ฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่อันเนื่องมาจากปัญหาการรื้อถอนเครื่องมือโพงพาง ซึ่งเป็นเครื่องมือผิดกฎหมายในทะเลสาบสงขลา หลังชะลอการหรือถอนเครื่องมือโพงพางโดยไม่มีกำหนดหลังจากชาวประมงที่ใช้เครื่องมือโพงพางได้ร่วมกันชุมนุมประท้วงปิดท่าแพขนานยนต์ นายสมโภชกล่าวว่าปัญหาการรื้อถอนเครื่องมือโพงพางเกิดขึ้นมาอย่างยาวนาน ซึ่งจังหวัดสงขลา โดยผู้ว่าราชการจังหวัดประมงจังหวัดสงขลาเจ้าท่าส่วนภูมิภาคสาขาสงขลา และกองกำกับการตำรวจน้ำสงขลาไม่มีการใช้อำนาจหน้าที่ในการรื้อถอนเครื่องมือโพงพาง แม้จะเป็นปัญหามาอย่างยาวนานและกีดขวางร่องน้ำการเดินเรือ อีกทั้งยังปล่อยให้ใช้เครื่องมือโพงพางอย่างต่อเนื่อง โดยการชุมนุมประท้วงของชาวประมงไม่สามารถนำมาใช้เป็นข้ออ้างในการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ได้ ยืนยันว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องใช้อำนาจหน้าที่ในการปฏิบัติงานแก้ปัญหาอย่างเท่าเทียม นายสมโภชกล่าวอีกว่าวันนี้มาแจ้งความดำเนินคดีกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการปล่อยปละละเลยที่ปล่อยให้มีผู้กระทำความผิดในท้องทะเลสาบสงขลาเป็นระยะเวลาต่อเนื่องยาวนาน แม้ว่าจะมีการดำเนินการตามอำนาจหน้าที่โดยการติดประกาศแล้วว่าจะทำการรื้อถอน แต่พอถึงเวลาก็ไม่รื้อถอน ทั้งนี้เห็นการกระทำความผิดอยู่ทุกวัน ผู้มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายไม่ดำเนินการ จึงต้องมาแจ้งความตามกฎหมาย ช่วงที่ผ่านมาจะเห็นว่าชาวบ้านเดือดร้อนมาก ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการท่องเที่ยว แค่เอาเรือไปเฉี่ยวกลับต้องมาจ่ายภาษีเถื่อนครั้งละ 2-3 หมื่น ไม่มีเจ้าหน้าที่ของรัฐที่รักษากฎหมายเข้ามาดูแลอะไรเลย ที่สำคัญจุดนี้คือแหล่งทำประมงแบบล้างผลาญ ทำลายสระน้ำทั้งในวัยอ่อน วัยเจริญพันธุ์ ใช้เครื่องมือประมงผิดกฎหมายทำให้ความอุดมสมบูรณ์ในท้องทะเลสาบสูญหาย พี่น้องชาวประมงที่ทำประมงแบบถูกกฎหมายต้องได้รับผลกระทบจากคนพวกนี้ จึงต้องขอใช้สิทธิในความเป็นพลเมืองของสงขลาแจ้งความดำเนินคดีต่อผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ประมงจังหวัดเจ้าท่าส่วนภูมิภาคสาขาสงขลาและกองกำกับการตำรวจน้ำสงขลาในโทษฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบด้วยกฎหมาย นายสมโภชระบุ พนักงานสอบสวนได้รับเรื่องเอาไว้และเตรียมสอบปากคำอย่างละเอียดเพื่อสรุปเรื่องนำส่งปปช.ดำเนินการต่อไป โดยนายสมโภชเตรียมขอเอกสารหลักฐานในการดำเนินการรื้อถอนโพงพางก่อนหน้านี้เพื่อประกอบการยื่นเรื่องต่อไป ล่าสุดนายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้นัดหมายด่วนชี้แจงสื่อมวลชนกรณีโพงพางทะเลสาบสงขลาในเช้าวันพรุ่งนี้วันที่ 31 พฤษภาคมที่ศาลากลางจังหวัดสงขลา พร้อมแจ้งความคืบหน้าให้ทราบว่าปัจจุบันจังหวัดสงขลาและหน่วยงานที่รับผิดชอบได้ดำเนินการอะไรไปแล้วบ้างรวมทั้งมาตรการต่อไปจะเป็นอย่างไร เพื่อให้การแก้ปัญหาเป็นไปอย่างยั่งยืน ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่ากรณีที่เกิดขึ้นคือชาวประมงที่ใช้เครื่องมือโพงพางซึ่งเป็นชาวบ้านในตำบลหัวเขาอำเภอสิงหนครออกมาประท้วงปิดท่าแพขนานยนต์เมื่อวันที่ 26 พฤษภาคมเนื่องจากประมงจังหวัดเจ้าท่าส่วนภูมิภาคสาขาสงขลา และตำรวจน้ำสงขลาร่วมกันจับกุมชาวประมงที่ใช้เครื่องมือโพงพาง2 ราย นำไปสู่การเจรจาเพื่อแก้ปัญหาแม้จะไม่ได้มีการสรุปว่าชะลอการจับกุมแต่ในทางปฏิบัติพบว่าไม่ได้มีการจับกุม และชาวประมงยังคงใช้เครื่องมือโพงพางในจุดที่ถูกกำหนดให้รื้อถอนโดยตัวแทนชาวสงขลาที่เข้าแจ้งความยืนยันว่าไม่สามารถนำประเด็นที่ชาวบ้านประท้วงเป็นข้ออ้างในการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ได้